MSR 19 นะคุณลักษณะนะคุณสมบัติของ MSR MSR เกิดจากความว่าง MSR เกิดจากกฎของธรรมชาติที่มีอยู่ในความว่าง MSR คือคลื่นที่รับส่งสื่อสารเชื่อมกับทุกอณูของสรรพสิ่ง เป็นเนื้อเดียวกันกับทุกสรรพสิ่ง เป็นเนื้อเดียวกับทุกสรรพสิ่ง MSR คือคลื่นชีวิตที่เชื่อมสมาด กับทุกสรรพสิ่ง MSR คือทุกอย่างเป็นทุกอย่าง MSR คือเดี๋ยวนั้นเกิดขึ้นเดี๋ยวนั้นโดยไม่ต้องรอเวลา MSR คือคลื่นความสำเร็จ MSR มีในทุกสรรพสิ่ง MSR คือทั้งรูปและนาม MSR คือให้อะไรก็ได้ทันที MSR คือเอาอะไรก็ได้ทันที MSR มิได้ดึงดูดแต่เป็นสิ่งนั้นเลยอยู่แล้ว MSR คือความสำเร็จที่สำเร็จแล้ว MSR มีทั้ง3โลก MSR คือทุกเวลาทุกวินาทีเต็มเนื้อของคือเต็มเนื้อของเวลา MSR คือสติปัญญาที่ประกอบด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ MSR คือมีทุกอย่างแล้วไม่ต้องดึงดูดอะไรแล้ว MSR คือความสำเร็จตามหลักพุทธธรรมที่ยั่งยืน MSR เป็นทั้งโลกียะและโลกุตระ MSR เนาะด้วยมหาบารมีท่านมาสเตอร์เนาะบทความคือว่า บทความของท่านไม่มีเก่านะทุกคน พูดเมื่อไหร่นะพูดเมื่อไหร่ก็ พูดเมื่อไหร่ก็สมัยใหม่เมื่อนั้นเลย จ้ะคุณนัทเชิญค่ะเชิญค่ะ โน้มกุศลเก็บกุศลมุทิตาจิตเนาะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญเลยเชิญเลย ค่ะทุกคนจะซาบซึ้ง19คุณลักษณะและ30ข้อนะที่มาสเตอร์ได้ระบุเอาไว้เนาะ ซึ่งท่านก็30ข้อกับ19ข้อเนี้ยไม่มีล้าสมัย จะใช้ได้ไป ชั่วลูกชั่วหลานนะเอาแค่สั้นๆเลย10ชั่วอายุคนเนี่ย10ชั่วอายุคนเนี้ยต้องใช้19นี้ต้องคือจะเข้าถึง19นี้แล้วก็เข้าถึง30นี้ สองอย่างเนี้ยทุกคนจะเข้าถึงด้วย